เอาขอด นั่งเฮ็ดหยัง
นั่งเบิ่งข้าวอีเตี้ยผีปอบขายให้ข่อยนี่ล่ะ
มันเป็นจั่งใดบัดทีนี้
น้ำท่วมข้าวเดี๋ยวนี้มันบกแล้ว
ติ
น้ำบกแล้วเด้นี่
เนาะ
เหม็นเน่าว่าซั่น โอ้ย ข่อยว่ามันแซ่ข้าวปลูกเดี๋ยวนี้
โอ้ย ดำปื้อๆ โลดเนาะ
เออ โอ้ย มันสิได้หาเล็มเอาอันซุมใดมันรอดเป็นห่วงให้อยู่นี่
มันมีห่วงอยู่ติขอด
ก็นั่นดิ นั่นดิ เขียวอำลำมาแล้วนั่น
โอ้ย นั่นนะ
นั่นต้นหนึ่ง สองต้น สามต้นได้อยู่ พอได้เกียไก่อยู่
โอ้ เอาไปเกียไก่ว่าซั่นเถาะ
จื่อไว้เด้อ อย่าเอาข้าวอีเตี้ยมาปลูกเด้อบัดนี้ น้ำมาแฮงละท่วมข้าวอีเตี้ยก่อนหมู่ อีเตี้ยผีปอบมันขายข้าวให้ข่อย ข้าวมันเลยเตี้ยสมชื่อมันอีหลี มันเป็นผู้ขายให้ข่อย น้ำบกแล้วนี่ เห็นบ่นี่ อันนั้นข้าวเจ๊เงา น้ำบ่ท่วมนำหมู่นั่น ข้าวเจ๊เงา
ติ โอ้ เจ๊เงาตินั่น
เออ เจ๊เงาเป็นผู้ขายข้าวให้เขาเจ้าปลูก เขาเจ้าก็มาหว่านปลูก มันก็เงาอีหลีนั่น นี่
เนาะ เงาอีหลีตัวละเนาะ
เออ ข้าวข่อยมันละไปหลงซื้อข้าวอันอีเตี้ย อีเตี้ยนั่นเป็นผู้ขายให้ข้าว ข้าวให้ข่อย ข่อยเอามาปลูก เตี้ยสมชื่อผู้ขายก็ยังว่าแล้วเบิ่งในเตี้ยตอปออยู่บัดนี้ น้ำท่วมแล้ว โอ้ย ห่าฝังมึงเอ้ย ปีนี้ฝนดีเพิ่นก็ยังว่า จักดีบ่ดีแล้ว ดีจนว่าน้ำท่วมข้าวพู้นแล้ว ฝนดีคัก โอ้ย ข้าวผู้อื่นล่ะผู้น่ะยืนสังหลางอยู่ ข้าวเจ้าของว่าสั่นลอยน้ำเล่นล่ะ ห่าฝังแม่มึงเอ้ย
เขาก็ซื้อข้าวอีเตี้ยมาเนาะ
สิไปบอกมันเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่อีเตี้ยนี่
เปลี่ยนเป็นหยังล่ะขอด
มึงเปลี่ยนไปเป็นผีเปรตซะไปว่าซั่น
โอ้ย
เอาสูงเจินเทิน ข้าวข้อยก็สิบ่ยืนน้ำอยู่ติ มันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ข้าวอีเตี้ยขายเฉพาะเทิงโนนบ่ เบิ่งนี่ แล้วเบิ่งนี่
เนาะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดก็ไปตาม มีตามเบิ่งตัวนี่ นั่งเบิ่งเอา
โอ้ย มันสิบ่ได้เลี้ยงปลาซะติฮะนี่ โอ้ย อีเตี้ยเอ้ย เตี้ยเอ้ย มึงก็เป็นบ้าขายข้าวเตี้ยให้กูเนาะ ข้าวถุงๆ มึงก็บ่ขายให้ ไปเปลี่ยนชื่อใหม่เด้อ ก็เป็นตาหน่าย เป็นตาหน่ายอีหลี
จะว่าเน่าหมดเนาะขอด
เน่าแล้ว จักหน่อยมันสิเน่าฮอดคนเบิ่งอยู่นี่ เน่าแล้วบ่แล้ว น้ำก็เหม็น ปลามาสั่งอยู่ได้แถวบุย้ายหม่องสู น้ำมันเน่าแล้วสูย้ายไปอยู่นาพุ้น ให้เขาเจ้าได้กินคักๆ ซะ ของกูอย่าสมาอยู่ น้ำมันเน่าแล้วสูอยู่บ่ได้ดอก อารมณ์เสียให้เจ้าของ ลูกเป็นตาหน่ายอีหลีเด้อ จั่งแม่นบ่หมานคือบ้านคือเมืองเขาแต่